สอนทำตัวหนังสือแบบนี้ในแอป Nomad Sculpt กันค่ะ ไปที่ Scene กด Add หรือเครื่องหมายบวก เลือกกล่องหรือบล็อกขึ้นมาค่ะ จากนั้นปรับสัดส่วนตามที่ต้องการนะคะ เสร็จแล้วกด Validate เช็คถูกค่ะ แล้วมาที่ Multi Resolution กด Subdivision ประมาณ 2-3 ครั้ง ไปที่ Quality เปิด Post Process นะคะ เพื่อที่จะให้แสงสว่างแก่งานค่ะ เลือก Mask ค่ะ แล้วไปที่การ Setting ด้านบนค่ะ หัวข้อ Alpha ให้นำรูปภาพตัวอักษรที่เราต้องการนะคะเข้ามาค่ะ ส่วน Falloff ตั้งค่าเป็นเส้นตรง Stroke ตั้งค่าเป็น Log and Radius นะคะ จากนั้นปิด Symmetry แล้วลงมือสแตมป์ลงไปค่ะ ถ้าหากว่าภาพที่ได้นะคะยังเป็นพิกเซลอยู่ให้กด Subdivision เพิ่มค่ะ ก็จะทำให้ภาพที่ได้นะคะ ค่อนข้างมีความละเอียดสูงค่ะ จากนั้นเราจะพลิกมาด้านข้างนิดหน่อยแล้วมาตั้งค่านะคะ ให้ดูความสูงของการ extract แล้วก็ความมนปรับ smoothness นะคะ หรือว่าปรับตัว division นะคะ ตรงนี้ไม่มีค่าตายตัวนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็จะ stamp แล้วก็ extract ออกมาไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะต้องลองทำด้วยตัวเองนะคะ อันนี้กิ๊กก็จะลองทำอันนี้ค่าแรกนะคะ ก็ได้ออกมารูปทรงประมาณนี้แต่ยังไม่เป็นที่พอใจนะคะ เพราะฉะนั้นกิ๊กก็จะปรับค่าตัว thickness นะคะ หรือว่าความสูงแล้วก็ตัว smooth เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ จากนั้นก็จะกด clear all นะคะ แล้วก็มาที่กล่องค่ะ แล้วลบออกไปนะคะ พอจะไม่ใช้แล้วค่ะ จากนั้นหันมาด้านข้างเลือกเครื่องมือตัดหรือว่า trim ค่ะ เลือกกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็ตัดส่วนที่ไม่ใช้ทิ้งนะคะ จากนั้นมาที่มุมมอง Front View หรือด้านหน้า จากนั้นไปที่รูปแปรงนะคะ หรือว่า Painting เลือกสีที่ต้องการค่ะ อันนี้กิ๊กเลือกเป็นสีชมพู แล้วกด Paint All นะคะ ก็จะทำให้ได้ตัวอักษรที่เป็นรูปสีแบบนี้แล้วค่ะ กิ๊กจะมาที่ Shading แล้วก็เติมแสง แล้วก็จัดการกับ Environment นะคะ จากนั้นจะมาที่ Scene ค่ะ แล้วกดโคลนขึ้นมาอีกหนึ่งอันค่ะ กดจุด 3 จุดตั้งชื่อนะคะ อันข้างบนกิ๊กจะเขียนว่า Top ค่ะ ส่วนอันข้างล่างกิ๊กจะเขียนว่า Under นะคะ หรือว่าตัวข้างใต้นั่นเองค่ะ ให้เราหมุนมาทางด้านข้างเราใช้ Gizmo นะคะ เลือกตัวที่ 2 หรือ Under เนี่ยมาไว้ด้านหลังแล้วเปลี่ยนให้เป็นสีขาวนะคะ จากนั้นค่ะเขาก็จะแยกกันแบบนี้เนาะ แล้วเราใช้ Mask Invert นะคะ เพื่อให้คลุมดำทั้งหมด แล้วก็ปรับ Thickness ค่ะ Thickness อันนี้นะคะ เราสามารถปรับค่าได้เองนะคะ โดยกดที่ตัวเลข แล้วก็จะมีช่องตัวเลขขึ้นมาแบบนี้ ลองกำหนดสัก 0.0 xx ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะได้ตามที่เรากรอกไป แต่ถ้ามันไม่โอเคเนาะ เราก็แค่ย้อนกลับแล้วก็ลองทำใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ ใส่ค่าที่มากขึ้นดู อันนี้ประมาณ 0.01 ก็ยังไม่โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกิ๊กจะปรับเป็น 0.02 นะคะ แล้วก็ลองดู extract ออกมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นที่น่าพอใจแล้วก็ชื่นชอบมากเลยค่ะ พอที่เรา extract ออกมาจะมี ext นะคะ ให้เราไปลบอันเก่าก่อนนะคะ ที่เป็น under เฉยๆนะคะ จากนั้นกดที่ตัวที่เรา extract มาเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ปรับขนาดความสูงของ extract อีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นพื้นหลังนะคะ เพราะฉะนั้นจะเอาตัวที่บวมๆนะคะ แล้วก็เชื่อมติดกันแบบนี้เลย กด extract ออกมานะคะ แล้วก็กด clear all นะคะ ใช้ gizmo ค่ะ ลากเขาไปไว้ด้านหลังสุดเลยนะคะ จากนั้นนะคะกิ๊กก็จะปรับความหนาของตัวก้อนตัวนี้ แล้วก็ขยับมาไว้นิดด้านหน้านิดหน่อยค่ะ ตัวนี้จัดได้ตามต้องการนะคะ ว่าอยากได้ประมาณไหน แล้วกิ๊กก็จะใช้เครื่องมือดูดสีชมพูขึ้นมานะคะ แล้วก็กด Voxel Remesh นะคะ เพื่อให้เชื่อมเป็นวัตถุเดียวกัน แล้วก็ทำการ Smooth ค่ะ ที่เชื่อมวัตถุเดียวกันหมายถึงเชื่อมเฉพาะตัวข้างหลังนะคะทุกคน จะยังไม่เชื่อมคำข้างหน้าที่เป็น layer ของ top กับ layer ของ under นะคะ เราจะทำการกรีดร่องแล้วก็เติมแสงค่ะ ตอนนี้แสงถ้าสวยแล้วก็โอเคแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะปรับแสงเพิ่มอีกก็สามารถสาดแสงเข้ามาได้เลยนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าคำว่า Jisoo ของกิ๊กนะคะ ก็จะมีตัวดาวกับตัวหัวใจอยู่ ถ้าหากว่ากิ๊กอยากที่จะแยกสีของเขานะคะ กิ๊กก็จะมาที่ scene ค่ะ แล้วก็เลือกจุด 3 จุดกด separate นะคะ เพื่อแยกชิ้นส่วนกัน จากนั้นนะคะเราก็จะสามารถเปลี่ยนสีของแต่ละตัวอักษรนะคะ หรือว่าเปลี่ยนเฉพาะตัวรูปหัวใจ หรือว่าตัวดวงดาวให้เป็นสีอื่นได้นั่นเองนะคะ อันนี้ถ้าหากว่าเร็วไปย้อนกลับดูอีกครั้งนะคะ ขั้นตอนจะไม่ได้ยุ่งยากมาก แต่ว่าจะต้องลองทำบ่อยๆนะคะ นี่ก็จะเลือกเป็นสีฟ้าสีเหลืองนะคะ แล้วแต่ค่ะ ถ้าเราอยากจะทำให้เหมือนกับที่เป็น Adobe Illustrator ทำนะคะ เราจะต้องมีการกรีดร่องของเขานิดนึงค่ะ ถ้าหากใครมีโปรแกรม Illustrator นะคะ ก็สามารถใช้ Illustrator จะทำตัวหนังสือสไตล์นี้ง่ายกว่ามากๆเลยนะคะ แต่ว่าตัว Nomad ก็สามารถทำได้ใกล้เคียงกันนิดหน่อยค่ะ เรามาที่ตัวด้านหลังนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องมือ brush ค่ะ กดเปิดซับด้านข้างด้วยนะคะ แล้วก็ลดขนาดของ brush ลงค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะกรีดนะคะ หรือว่าเขียนตรงบริเวณที่เป็นร่องด้านข้างแบบนี้ ทำให้หมดนะคะ ทำให้หมดหมายความว่าทำทุกตัวอักษรเลยค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ใจเย็นๆ แต่ว่าถ้าใครกรีดแล้วร่องไม่สวยนะคะ ให้ voxel แล้วก็ remesh เพิ่มขึ้นได้เลยนะคะ จากนั้นกิ๊กจะเก็บรายละเอียดนะคะ โดยการใช้เครื่องมือ smooth ค่ะ ตรงนี้ปรับ intensity น้อยๆนะคะ แล้วก็ปรับ brush ใหญ่ๆเลย คล้ายๆเรา smooth เบาๆค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วร่องที่เรากรีดเมื่อกี้จะหายไปนะคะ จากนั้นเราก็จัดแสงอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนเครื่องมือ Mask ทุกคนกด Reset ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะให้สอนอะไร อะไรที่สามารถสอนได้กิ๊กก็จะพยายามทำคลิปสอนให้นะคะ